ชาวนายิ้มได้ค่ะ ปีนี้หลังจากที่ข้าวไทยได้ส่งออกทะลุเป้านะคะ ส่งผลให้ราคาไทยค่ะ ราคาข้าวไทยในปีนี้พุ่งสูงสร้างรอยยิ้มให้กับเกษตรกรชาวนาค่ะ
ค่ะ
ข้าวเป็นสินค้าเกษตรส่งออกหลักของประเทศค่ะ โดยครอบคลุมพื้นที่การเพาะปลูกมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ด นะคะ ของพื้นที่เกษตรทั้งหมดของประเทศ ทำให้รัฐบาลได้มีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรอย่างต่อเนื่องค่ะ อาทิเงินช่วยเหลือชาวนา การประกันราคาข้าว การรับจำนำข้าว และโครงการช่วยเหลืออื่นๆค่ะ โดยทางประเทศไทยนะคะ ได้มีการส่งออกข้าวเป็นอันดับที่สองของโลกค่ะ รองจากประเทศอินเดีย โดยตลาดนำข้าวส่วนใหญ่ค่ะ ก็อยู่ในภูมิภาคแอฟริกา ตะวันออกกลาง และก็เอเชียค่ะ โดยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคาดการณ์ว่าในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งออกข้าวไทยจะมีปริมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านตันค่ะ ซึ่งลดลง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็คิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท โดยมีมูลค่าน้อยกว่าปีก่อนราว สองจุดแปด หมื่นล้านบาทค่ะ โดยแบ่งชนิดข้าวที่ส่งออกในตลาดโลกได้แก่ข้าวขาว ข้าวหอมมะลิ ข้าวนึ่ง ข้าวหอมไทย และข้าวเหนียวค่ะ ทางด้านของนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เปิดเผยว่าราคาข้าวนาปรังที่กำลังจะส่งออกในตลาดขนาดนี้นะคะ ถือว่ามีราคาสูงที่สุดในรอบหลายปีค่ะ โดยราคาข้าวเปลือกเกี่ยวสดปัจจุบันยังคงจำหน่ายได้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตันรวมไปถึงข้าวแห้งได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันค่ะ ทั้งนี้ราคาปัจจุบันทำให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรัง มีรายได้มากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามค่ะ การคาดการณ์การส่งออกข้าวไทยในไตรมาสที่หนึ่งนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ดี ซึ่งก็คาดว่าการส่งออกเฉลี่ยข้าวได้เดือนละ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด แสนตัน แม้ไทยจะส่งออกลดลง แต่ว่าภาพรวมของราคาข้าวเปลือกและราคาข้าวสารยังคงดีอยู่ค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านรัฐบาลค่ะก็ได้เตรียมเสนอโครงการค่าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะช่วยเหลือเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยใช้หลักคิดตามหลักวิชาการสำหรับวิธีการจ่ายค่าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะโดยให้เกษตรกรจ่ายค่าปุ๋ยครึ่งหนึ่งและรัฐบาลสนับสนุนอีกครึ่งหนึ่งค่ะในอัตราปุ๋ยไร่ละ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย กิโลกรัมค่ะโดยงบประมาณนะคะรวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ